หญิงสาวผู้มีความรอบรู้ทางด้านกลยุทธ์ ภูมิศาสตร์ ดาราศาสตร์ และการทำนายโชคชะตา จะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ หวงเย่อิง ภรรยาผู้เป็นที่รักของขงเบ้ง หากพูดถึงสตรีผู้ชาญฉลาด แห่งยุคสามก๊ก นอกจากจะมีความงามที่ทำให้ใครๆต้องเหลียวมองแล้ว เธอยังมีความรอบรู้ที่น่าทึ่ง ไม่แพ้สามีอย่างขงเบ้งเลยครับ ในเกม ดับเบิลยู ที เค นั้น หวงเย่อิง มาพร้อมกับความสามารถสุดเจ๋ง สอง อย่าง ที่ทำให้คู่ต่อสู้ต้องหวาดหวั่นความสามารถแรก คลังปัญญา ความสามารถนี้จะทำให้หวงเย่อิง สามารถใช้การ์ดอุบายที่ไม่ใช่การ์ดรอเวลา ก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบทันที บอกเลยว่างานนี้สามารถใช้การ์ดอุบายได้อย่างไม่ขาดมือ และสร้างความปั่นป่วนให้คู่ต่อสู้ได้แบบรัวๆเลยครับ ความสามารถที่สอง ผู้วิเศษ ความสามารถนี้เป็นทักษะติดตัวที่ทำให้หวงเย่อิง เป็นตัวละครที่น่ากลัวสุดๆ เมื่อเพื่อนๆใช้การ์ดอุบาย ใส่ขุนพลคนอื่น จะไม่ติดเงื่อนไขระยะห่างเลย ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ก็สามารถส่งการ์ดอุบาย ไปทำลายล้างคู่ต่อสู้ได้ถึงที่ บอกเลยว่างานนี้ไม่มีใครหนีเธอได้แน่นอน นี่เลยคือหวงเย่อิง แห่งเกม ดับเบิลยู ที เค แล้วตัวละครอื่นๆ จะเล่นสนุกแค่ไหน ถ้าอยากรู้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ได้เลยนะ แล้วเจอกัน